สวัสดีพี่ณัฐพงศ์นะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่ณัฐพงศ์มารับวีลแชร์มีอะไรอยากจะกล่าวบ้างไหมครับว่ารู้สึกยังไงบ้างครับที่เรามาบริจาคแบบนี้
ก็ ดีใจดีใจแล้วก็ที่มีผู้มีอุปการะคุณ
ครับยังไงมีอะไรฝากแบบว่าอยากให้ทำกิจกรรมแบบนี้ดีๆไหมฮะ
ก็อยากให้มีแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ
ครับผม
มี
ถ้าเกิดว่ามีเด็กที่เขาเป็นผู้พิการแล้วอยากจะมีโอกาสแบบน้องวาวาบ้างเนี่ยน้องวาวาอยากจะให้อะไรกับเขาครับผม
อยากมอบวีลแชร์ค่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเขาจะได้มีโอกาสได้ ไปตามสถานที่ต่างๆค่ะ ไปท่องเที่ยวค่ะ
หนูจะซื้ออะไรให้พี่ๆน้องๆที่พิการตาบอดเนี่ยได้กินได้ทานหนูอยากซื้ออะไรให้เขาครับ ลูกอมเดี๋ยวเราจะไปซื้อกัน
ช็อกโกแลตค่ะ
ช็อกโกแลตใช่ไหม
อยากซื้อไอศกรีมครับ
ไอศครีม
อยากให้ของเล่นป้อ
ปีโป้อยากซื้อปีโป้ให้น้องเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไปพาน้องๆไปเลือกของที่น้องๆชอบนะครับชอบกินชอบใช้ชอบเล่นนะครับแล้วเราเอาไปบริจาคพร้อมวีลแชร์ของเรา ONE2AUTO นะครับเป็นส่วนเล็กๆนะครับที่อยากจะให้สังคมทุกสังคมนะครับ หันกลับมามองนะครับเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยทำดีอยู่แล้วนะครับแต่ถ้ามีโอกาสควรต้องให้และสังคมเราจะน่าอยู่ขึ้นอีกเยอะครับขอบคุณครับ
หากว่าเธอไม่ช่วยมือฉันไว้ คงหลงทางไปไหน ตั้งนาน ชีวิตต้องผจญพายุฝนไฟผ่าน
วันนี้มองน้องๆแล้วย้อนกลับมามองตัวเราเองนะครับผมมองว่าวันนี้เรายังทำอะไรได้อีกตั้งเยอะตั้งแยะนะครับผมขอบอกว่าวันนี้เนี่ยน้องๆทุกคนทำให้ผมเนี่ยรู้สึกดีใจและตื้นตันใจนะครับว่าวันนี้ สิ่งที่เราเนี่ยทำทุกสิ่งทุกอย่างให้กับน้องๆผมขอสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้น้องๆสู้ต่อไปนะครับขอบคุณครับ